สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาลงแรงกันนะครับ ก็ พิเศษกว่าทุกๆครั้งเลยนะครับ ก็ครั้งนี้ใช้ทีมฟูลบาเยิร์นนะครับ ไหนๆก็เพิ่งเปิดได้โอลิเวอร์คาห์นมาก็ เอามาลองเล่นกันดูสักหน่อย ก็มาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ไหนๆก็ได้ test ไปในตัวด้วยเลยนะครับสำหรับโอลิเวอร์คาห์นก็ เอาวะเจอแรงค์ 1,400ด้วยนะ เหลืองอลาม ดูก่อนมีใครน่ากลัวไหมก็ คู่หน้านี้น่ากลัวนะตอเรสกับฟันบาเทน มาครับก็มาลองดูกัน test ประตูด้วยแล้วก็เพิ่งได้เอลแบร์มาก็มาลองเล่นกัน ก็ก่อนจะเริ่มลงแรงก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับอีกนิดเดียวก็จะถึง 1,800 Subscribe แล้วนะครับก็รบกวนเพื่อนๆทุกคนกด sub กันให้ด้วยนะครับ มา ลุ้นๆ เจอแรงค์ 1,400 ตึงแน่นอน เมื่อกี้ก็เล่นแรงค์ไปนะเจอ เรตติ้งสูงเหมือนกันก็เฉือนไป 4-3 ต้องใจเย็นๆมากๆเลยเนี่ย โอเคดักก่อน แบ็กซ้ายวันนี้ใช้เป็นอัลฟองโซนะครับก็ไม่ได้ใช้เป็นลิซาลาซูนะ ฟูลบาเยิร์นผมก็ได้ครบหมดแล้วนะครับก็ไอคอนนะทั้ง มันมี7รูปแบบแต่มันถ้านับเป็นคนๆก็ถือว่าได้ครบนะก็ เอลแบร์ยันลูมินิเก้อะไรพวกนี้ก็ตามล่ามา ได้ครบหมดแล้วเป็นช่องเลย โอเค ประเดิมลูกแรกครับลูมินิเก้ ครึ่งหลังถ้าเกมมันตื้อๆตันๆยังไงหรือว่าถ้านำห่างก็เดี๋ยวจะลอง เอลแบร์หน่อยละกันเนาะถือว่า ประเดิมสนามกันหน่อยนะ โอเคครับ ค่อยๆไป โอ้โหนี่ล้ำหน้าแน่เลยถ้าถึง โซ แผนเขามาในแผนสวนกลับเลยนะก็ต้องระวังเกมสวนเราด้วยนะ โอเค ตัวเติมสักคนไม่มีเลย ถึงไหมเอี้ยวไปหน่อย ก็เดี๋ยวผมลงคลิปเต็มไว้ใน YouTube นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับคลิปเต็มก็ ใน TikTok เดี๋ยวลงส่วนหนึ่งละกันอย่าเพิ่งปาด เกือบไป ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่รับชมไม่รู้ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่านะก็ของผมแอบกระตุกนิดนึงนะ โอเควันทูครับ จะปิดท้ายก่อนได้ไหมโอ้ได้เป็นเตะมุมครับ เอาวะ เอาไม่ได้เตะมุมด้วย กระเด้งมากระแทก เอาฉกได้ใจเย็น เอาทำไม ไม่ทำทาง อาราบาดักไม่ได้ โอเคแต่ ลุงลุมถึงไหม ของผมแอบกระตุกนิดนึงนะ นี่อยู่ที่ อาราบา มูเลอร์เล่นกับ ลูมินิเก้ ผม ตรงตัวไปหน่อยเมื่อกี้นั่นไงสวนกลับ ตามรูปแบบแผนเลยนะครับก็แผนหลัง5ก็ มาเพื่อสวนกลับแน่นอนนะ เบิ้ลคืนใกล้ๆโอ้ยจะให้ ติดอาบ้า ปาวาครับตอนนี้กนาบี้ มาตรงกลาง น่าจะหมดเวลาก่อนโอเค ก็จบครึ่งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็1-0ก็ ถือว่าครองเกมอยู่นะ64กับ36เลยนะเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ แต่ก็อย่างว่ายังวัดอะไรไม่ได้นะครับก็ต้อง ดูกันไปยาวๆเพราะว่าดราม่าท้ายเกมก็ เกิดขึ้นให้ได้ดูกันบ่อยๆนะ ผมเปลี่ยน ตัวออกบอล นี่ดีกว่า เปลี่ยนอัลบ้ามาเป็นชาบีลองโซ่แทนนะครับ ก็ถ้าลงคลิปเย็นๆก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็หลังๆมาก็ ไม่ค่อยได้ลงคลิปตอนเช้าเลยนะก็ขออภัยด้วยนะครับ มาครับตอนนี้เจอราร์ดมาที่บาเทน ติดมัตเทอุส โอเคล้ำหน้าครับ ไม่รู้ว่าแบ็กซ้ายผม จะเอาไอ้ลูก้าเฮอร์นันเดสมาเล่นดีไหมเพราะว่า มันเล่นได้ทั้ง เซนเตอร์ด้วยนะถ้าดูจากค่าพลังก็ ถ้าเพื่อนๆลองจับลูก้าเฮอร์นันเดสมาเล่น เป็นเซนเตอร์เป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับอันนี้ก็เพิ่งจับมาเล่นเลยนะ ลองตำแหน่งไปด้วย โอเคดักได้ครับ ลุง คิมมิดได้อยู่ครับ เล่นตรงกลางมาเทอุส ลุมฝากกานาบี้ สไลด์ เบเคนดักได้ครับลูกนี้ โอเคเบเคนเราก็ดักได้ครับ ปาวาออกมาที่อัลฟองโซ ม้วนมาที่ อัลฟองโซฝืนไม่หน่อย โอ้โหแต่ไปถึงคานได้ไงเนี่ย เวียร่ามาที่เบคเคนไม่ถึงเฮ้ย ดีนะเขาจ่ายย้อน ช้าไปจังหวะหนึ่งครับ โอเค ฝั่งเขาได้ทุ่มนะครับก็ เออร์วิน โยฮันครัฟ เจอราร์ดครับตอนนี้ กลัวบัตเทนยิงไกลมากเลยนะนี่แบบ เห็นลูกพุ่งบัตเทนแต่ละลูกนี่แบบ กองหลังเขามี5คนนะครับก็ต้องใจเย็นๆมากๆเลยนะ โอ้โหจ่ายปาดไม่ ดักได้ไหม ถึงเวลาเอลแบร์แล้วมั้ง โอเคดักได้ครับคาน ออกมาที่ปาวาครับ มาเทอุสกนาบี้เล่น ออกมาที่กนาบี้ก่อน ต้อง บรรจงครับ เขาสวนทีเราก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยขึ้นมาสูงมากเลย โอเคครับมาเทอุส เอาฟองโซ่ ปาดให้ถึงไหม ลุม เสียงแอร์ก็ดังหน่อยนะก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ โอ้ย อย่าเพิ่งโดนนะใจเย็นกนาบี้ถึงไหม เอาวะโดนคองเกมเหมือนกัน ท้ายเกมแล้ว ท้ายเกมแล้วโอเค โอเค ไม่น่ามีปัญหาเฉือนไปครับ1-0เจอแรง 1,400 ก็ ตัดสินกันที่ลูกเดียวเลยนะครับก็ มาย้อนดูไฮไลท์กัน นี่นะก็ประตูชัยลูกเดียวเลยก็ ประสานงานกัน ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ยิงกันอยู่แค่2จังหวะเองนะ Man of the Match เป็นณลุมมินิเก้ของเรานะครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมมาเรียบง่ายแบบนี้เลยก็ โอลิเวอร์คานก็ยังไม่ได้ test ไม่ได้ทดสอบอะไรมากนะครับก็ถือว่า ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยละกันเนาะที่ กองหลังเราเล่นกันได้ดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ส่วนใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมอีกนิดเดียวก็จะถึง 1,800 Subscribe ก็ รบกวนเพื่อนๆทุกคนกดซับกันให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไปละครับ สวัสดีครับ